เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวสุดประทับใจเกี่ยวกับพ่อหลวงของเราในหลวงรัชกาลที่ 9 ขณะพระองค์นั้นเสด็จไปยังหมู่บ้านเขาเต่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระบุว่า จะมากันทำไมอีก ที่นี่ไม่มีใครมา เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่มา ดันมาให้รถติดหล่มอยู่ตรงนี้ ชาวบ้านคนหนึ่งโวยวายขึ้นมาว่า เขาไม่รู้เลยว่า คนที่เขาต่อว่านั่นก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 ย้อนกลับไปเมื่อ 50 กว่าปีก่อน หมู่บ้านเขาเต่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันดารสุดๆ อยู่ๆนั้นก็มีรถยนต์มาติดหล่มในหมู่บ้าน ลุงและชาวบ้านก็มาช่วยกันเข็น แต่รถคันนี้ไม่ได้มาครั้งเดียว มาติดหล่มถึง 3-4 ครั้ง จนชาวบ้านสงสัยเลยถามว่า จะมากันทำไม เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขายังไม่ขับรถมาเลย แปลกดันมาให้รถติดหล่มอยู่ได้ ผู้ชายที่มากับรถยนต์แค่3 คน ทุกคนไม่มีใครยอมตอบชาวบ้าน ผ่านไปไม่นานนั้น ทางการประกาศว่าพระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จ ลุงที่เคยเข็นรถยนต์ไปรอรับเสด็จ ด้วยที่แกหวังจะได้เจอในหลวงตัวจริง ปรากฏว่าพอรถยนต์มาจอดในหลวงลงจากรถ ลุงที่เคยเข็นรถติดลมแทบเป็นลม เพราะในหลวงคือชายที่ขับรถมาติดลมบ่อยๆนั่นแหละ ลุงคนนี้แกร้องไห้ทุกครั้งเวลานึกถึงเหตุการณ์นี้ ไม่คิดว่าที่กันดารขนาดนี้ป่าโลกจะมีใครยอมเข้ามาหา แต่ในหลวงกลับมา และมาลุยโคลนด้วยพระองค์เอง หลังจากนั้นโครงการพระราชดำริเขาเต่าอ่างเก็บน้ำเกิดขึ้น ชาวบ้านอยู่ดีกินดี ชาวบ้านพูดกันเสมอ มีชีวิตอยู่ได้ในวันนี้ เพราะในหลวงรัชกาลที่ 9 ยอมขับรถติดลมเพื่อพวกเขานั่นเอง เรื่องเล่าในหลวงเรื่องต่อไปครับ น้อยคนที่จะทราบเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงประสบอุบัติเหตุ จนทำให้อุบัติเหตุครั้งนั้น พระองค์ต้องสูญเสียพระเนตรด้านขวา และเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2491 เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เมื่อรถยนต์แล่นอย่างรวดเร็ว โดยผู้ขับมิได้คาดการณ์ว่ารถบรรทุกที่อยู่ข้างหน้าจะหยุดอย่างกระทันหัน เพื่อมิให้ชนผู้ขี่จักรยานยนต์2 คนบนถนน เสียงห้ามล้อดังสนั่น แล้วรถยนต์คันเล็กก็ปะทะท้ายรถบรรทุกเข้าอย่างจัง ผู้ขับรถยนต์คันเล็กนั่นก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ ซึ่งทรงได้รับบาดเจ็บแผลฉกรรจ์ที่พระเนตรข้างขวา และในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จเข้าโรงพยาบาลครั้งที่หนึ่งเพื่อให้แพทย์ทำการผ่าพระเนตรข้างขวา หลังจากนั้นพระองค์ท่านทรงมีพระอาการแทรกซ้อนเรื่องพระเนตรขวา ซึ่งแพทย์ที่ถวายการรักษาอีกหลายครั้งก็ไม่ดีขึ้น จึงได้ถวายการแนะนำให้พระองค์ทรงพระเนตรปลอมในที่สุด จากอุบัติเหตุครั้งนั้น แม้พระองค์จะทรงมีพระเนตรเพียงข้างเดียว แต่สายพระเนตรของพระองค์นั้นกว้างไกลนัก ทรงงานอย่างไม่ย่อท้อ ทั้งพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่วางแผนในระยะยาวเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพสกนิกรชาวไทย ไม่ว่าเราจะอยู่ภาคใดจังหวัดใด ความทุกข์ของประชาชน พระองค์จะทอดพระเนตรเห็นเสมอ มีเรื่องเล่าของดร.สุเมธเรื่องต่อไปครับ ดร.สุเมธเล่าว่า ครั้งหนึ่ง ผมพยายามจะแอบดูว่า พระองค์ท่านใส่นาฬิกายี่ห้ออะไร จนพระองค์ท่านรู้สึกได้ว่า ผมพยายามอยากดูยี่ห้อ ท่านจึงยื่นข้อพระหัตถ์มาให้ดูตรงหน้า จึงทราบว่าพระองค์ท่านใส่นาฬิกาเพียงเรือนละ 750 บาทเท่านั้น ซึ่งก็เดินตรงกันเหมือนกันนาฬิกาเรือนแพง แม้กระทั่งฉลองพระองค์ก็ทรงมีไม่กี่ชุด ทรงใช้จนเปื่อยซีด แต่พวกเรามาคิดว่าการมีแบบเหลือกินเหลือใช้จึงจะดี เพราะคนสมัยนี้เริ่มไม่เอาเกษตรกรรม แต่เลือกที่จะทำอุตสาหกรรม สุดท้ายอนาคตก็จะอดกิน ดร.สุเมธถามอีกว่า คนในห้องนี้มีรองเท้ากันคนละกี่คู่ ก็มีสตรีนักธุรกิจตอบว่า 100 กว่าคู่ ดร.สุเมธจึงถามว่า แล้ววันนี้ใส่มากี่คู่ ถ้าจะใช้ให้คุ้มทำไมไม่เอาแขวนคอมาด้วย ก่อนที่จะบอกว่า พระองค์ทรงฉลองพระบาทคู่ละ 300 ถึง 400 บาท อีกทั้งฉลองพระบาทของพระองค์ยังถูกนำไปส่งซ่อมแล้วซ่อมอีก ขณะที่ข้าราชบริพารใส่รองเท้าคู่ละ 3,000 ถึง 4,000 บาท แต่เวลาพระองค์ทรงออกเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลที่สุดแล้ว ข้าราชบริพารก็เดินตามพระองค์ไม่ทันอยู่ดี พระองค์ท่านจะตรัสว่าเวลาเดินคนเราใส่รองเท้าได้คู่เดียว เรื่องเล่าเรื่องในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องต่อไปครับ จากกรณีเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2527 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จไปทำพิธีเปิดศาลยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และทรงประทับบัลลังก์เป็นประธานของพระองค์ขณะผู้พิพากษาตัดสินคดี ซึ่งถือเป็นคดีประวัติศาสตร์ โดยได้นำเอาคดีข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามกลางคืนขึ้นมาตัดสิน โดยคดีดังกล่าว สิบตำรวจตรีสองขวัญ รัชดาธนวัฒน์ ผบ.หมู่ประจำ สภอ.เมืองเชียงใหม่ ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหา คือนายปรัง ก่อนนำมาส่งมอบดำเนินคดี หลังจากที่นายกสิดิษฐ์ วินิจฉัยกุล ชาวบ้านอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความว่า ผู้ต้องหาบุกรุกเคหสถานในยามกลางคืน เหตุเกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2527 โดยผู้ต้องหาได้รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงตัดสินให้รับโทษกักขังเป็นเวลา 30 วันตามกฎหมาย ซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เหลือ 15 วัน แต่ผู้ต้องหาได้ถูกกักขังมาแล้ว 19 วัน จึงส่งให้ปล่อยตัว เพราะรับโทษตามที่ตัดสินไปแล้ว ล่าสุด พันตำรวจเอกสองขวัญ รัชดาธนวัฒน์ อดีตตำรวจที่ได้เกษียณอายุราชการแล้วเปิดเผยว่า คดีดังกล่าวนั้นได้เป็นผู้จับกุมผู้ต้องหา ก่อนส่งให้พนักงานสอบสวน ตอนนั้นก็ไม่คิดอะไร เพราะถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ และเมื่อถึงวันดังกล่าว ได้รับแจ้งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จะนำคดีของนายปรังขึ้นมาพิจารณาคดี เพื่อเป็นการเปิดศาลใหม่ โดยวันดังกล่าวได้มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาเพื่อเฝ้ารับเสด็จ จนทางจังหวัดต้องนำโทรทัศน์ที่เชื่อมต่อภาพจากห้องพิจารณาหมายเลข 1 ให้ประชาชนได้รับชมการตัดสินคดีประวัติศาสตร์ด้วย โดยหลังรับฟังคำตัดสินทำให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ทรงมีความเที่ยงธรรมและมีเมตตา แม้จะเป็นคดีเล็กๆ แต่พระองค์ก็ทรงตัดสินตามกฎหมายโดยไม่มีการละเว้น ซึ่งทำให้หลังจากนั้นตนได้เก็บเอกสารทุกอย่างในคดีนี้ เพื่อเป็นเกียรติประวัติและเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท โดยการทำงานเพื่อช่วยเหลือและให้ความเป็นธรรมกับประชาชน ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ยึดถือมาตลอดชีวิตข้าราชการตำรวจจนกระทั่งเกษียณ เรื่องเล่าในหลวงเรื่องต่อไปครับ เพจรวมพลังต่อต้านคอร์รัปชัน ระบุถึงพระราชดำรัสเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพระพรรษา ในวันที่ 4 ธันวา พ.ศ.
2547 เกี่ยวกับภัยของบุหรี่ใจความว่า อดีตในหลวงเคยสูบพระโอรสมวนหรือบุหรี่ แต่ทรงเลิกได้ เพราะท่านต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พสกนิกรชาวไทย ถ้ามีคนมาถามว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวง ให้ใช้เวลาทั้งชีวิตบอกถึงความดีของท่านคงไม่พอ แต่ถ้าให้พูดถึงท่านแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆ ท่านเป็นผู้ชายที่มีเชื้อสายกษัตริย์ เรียนจบนอก ติดดิน รักสัตว์ เก่งดนตรี เก่งกีฬา ใจดีมีเมตตา รักเดียวใจเดียวไม่เปลี่ยนแปลง เขียนเพลงได้ เล่นดนตรีได้หลายชนิด ถ่ายรูปเก่ง ขับเรือได้ เรือของท่าน ท่านต่อเอง เก่งวิทยาศาสตร์ พูดได้หลายภาษา เรียนเก่ง พูดเพราะ เป็นสุภาพบุรุษ แต่งตัวดี มีธรรมะในใจ ไม่ถือตัว รักครอบครัว รักพ่อแม่ รักสังคม เป็นนักสังคมและนักพัฒนา นักประดิษฐ์ เป็นนักสำรวจ นักวางแผน นักเดินทาง เก่งทั้งศาสตร์และศิลป์ มีอารมณ์ขัน และมีความโรแมนติก ท่านยังทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติ เกินที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำเพื่อคนอื่นได้ ท่านเคยสูบบุหรี่ แต่เลิกบุหรี่ไปนานแล้ว โบราณชาววังเขาสูบกันปกติ ไม่ใช่เรื่องเสื่อมเสียแต่อย่างใด รัชกาลที่ 5 และที่ 7 ก็ทรงโปรดบุหรี่ไป นี่ท่านเลิกบุหรี่เพราะไม่ดีต่อสุขภาพ และท่านต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พสกนิกร ถ้าไปบอกใครว่าเนี่ยรวมอยู่ในคนคนเดียว คงจะไม่มีใครเชื่อ แต่พระองค์มีอยู่จริง ไม่มีใครเทียบเท่าท่านนี้อีกแล้วจริงๆ แล้วเรื่องทรงสูบพระโอสถมวนของในหลวง พระองค์ไม่ทรงปิดบัง และไม่เคยปฏิเสธว่าทรงเคยสูบ เพราะในอดีตการสูบบุหรี่ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจเหมือนในยุคปัจจุบันนี้ และในหลวงก็ทรงรู้โทษของการสูบบุหรี่เป็นอย่างดี เพราะโทษภัยนี้ก่อให้เกิดพระโรคแก่พระญาติสนิทของในหลวง ก็คือสมเด็จพระชนนี และสมเด็จพระพี่นางเธอ รวมถึงโรคพระหทัยของพระองค์ก็มีสาเหตุจากการสูบบุหรี่เช่นกัน ผมขอยกส่วนหนึ่งของพระราชดำรัสเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ 4 ธันวา พ.ศ. 2547 เกี่ยวกับภัยของบุหรี่มาให้ฟังกันครับ เราเองเริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่เด็กๆ บุหรี่จริงไม่มี เป็นไม้สางแห้งๆ สูบก็เด็กๆ เขาสูบเล่นกัน แต่ทีหลังเลิกมาตอนอายุ 18 ได้สูบบุหรี่ เพราะทำไม เพราะตอนนั้นสมเด็จพระบรมราชินี ท่านบอกว่าเด็กๆ ห้ามสูบบุหรี่ เด็กๆ หมายความว่าลูกท่านต้องอายุ 18 ก่อน แต่ตอนนั้นอายุ 18 และก็มาหลังสงครามพอดี พวกทหารฝรั่งมีกระป๋องสำหรับทหาร มีอาหารยังชีพ และมีบุหรี่หกมวนในนั้น คนเขาก็ให้มา เราก็ลอง เวียนหัว ตอนนั้นอายุ 18 นานๆ ไปก็เลยชิน แต่ว่าบุหรี่อย่างนั้นก็หมดไป หมดสงคราม เห็นเขาสูบบุหรี่ ก็เลยสูบตั้งแต่นั้นมา สูบบุหรี่มาจนถึงกระทั่งทีหลัง มันมีอาการหัวใจ หมอก็บอกให้เลิกบุหรี่ ก็ไม่เชื่อหมอ ก็ยังอาการหัวใจต่อกระทั่งหลังๆ มีบุหรี่อยู่ในห้องไม่ไหว วางไว้บนโต๊ะ ยังมีอยู่ในนั้น ในซองบุหรี่ มีสัก 10 มวน วางเอาไว้ไม่แตะอีกเลย เพราะว่าบอกให้เลิก เราก็เลิกทีละมวน ทีหลัง เอา มีสองมวน ทำไปทำมา เราก็เอาหนังสือราชการนั้นมาเอามาวางทับถุงบุหรี่ ก็อยู่ใต้หนังสือราชการ ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาคงขุดไปทิ้งหมดแล้ว แต่อยู่ใต้ที่ตั้งหนังสือนี้เข้าใจว่าประมาณ 1 ปีที่ไม่ได้แตะ เพราะว่าถ้าไปแตะต้องไปขุดหนังสือราชการ หนังสือราชการไม่ทำราชการนะ หนังสือราชการมาก็เอามาทำ แล้วก็เอามาตั้งต่อ แล้วก็ตั้งอยู่สูง เดี๋ยวนี้หนังสือราชการด่วนที่สุดขึ้นมาสูงเท่านี้ ตอนหลังๆ ก็มาขุดจนหมด แต่ยังมีด่วนมาก ด่วนที่สุด แต่ทำ 3 ธันวา ทำเสร็จแล้ว ก็แสดงว่าช้าไป 1 วันเท่านั้น แต่ด่วนด่วนมาก นั่นมันเดือนพฤศจิกายน ประมาณ 2 อาทิตย์ต้องไปขุด เดี๋ยวกลับไปต้องไปขุด ไม่งั้นกลับไปหัวหินต้องหอบไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้นอน ถ้าไม่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า ตื่นไม่ไหวอย่างนี้เสมอ ถึงวันเกิด วันเกิดก็มีพบปะอย่างนี้ แล้วต้องไปนอน ถ้าไม่ได้นอน ถ้าไปมหาสมาคมจะร่วงลงไปทุกครั้ง พอขึ้นสูงนี่นะ เพราะว่าขาเขาไม่ค่อยดีแล้วนะ ก็เลยต้องเตรียมตัว แต่อย่างไรก็ตาม แล้วก็ได้มาพูด ค่อนข้างจะยาวก็พอดี พอดีเวลาเหลือ 2 นาที เหลือ 2 นาที ให้ดนตรีขึ้นใหม่ ขอให้ท่านที่มาที่นี่ได้มีความแจ่มใส วันนี้รู้สึกท่านจะแจ่มใสดี ต้องแจ่มใส เพราะว่าถ้าไม่แจ่มใสทำงานไม่ได้ ต้องทำให้ท่านทำงานได้ แล้วก็คิดถึงงานที่จะต้องทำ ทำให้ดีๆ ไม่ทำให้เละ ถ้าทำให้เละ ประเทศชาติก็เละ ก็ขอให้มีความสุข ความสำเร็จทุกอย่างทุกประการ หลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว ท่านจะมีชื่อเสียงมากทางด้านลิง และเป็นเจ้าของเหรียญที่แพงที่สุดในเมืองแปดริ้ว เหตุที่ทำให้เหรียญท่านแพง เพราะประสบการณ์เรื่องความเหนียวที่เล่าขานกันไม่รู้จบสิ้น เพราะมีเยอะจริงๆ หลวงพ่อดิ่งท่านน่าจะออกเครื่องรางตั้งแต่ยังหนุ่มๆ น่าจะไม่ถึง 40 เหตุที่ทราบอย่างนั้น เพราะลิงของท่านไปแสดงอภินิหารต่อพระพักตร์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เรื่องมีว่า พลทหารเรือสองคนเกิดชกต่อยกันอีกคนสู้ไม่ได้ เลยชักมีดพกจะสู้อีกฝ่ายตั้งหลายที พอมีคนมาห้ามจึงนำตัวทั้งสองไปหาเสด็จเตี่ย เสด็จเตี่ยเห็นอีกคนโดนแทงเสื้อแสนขาดแต่ไม่เป็นอะไรเลย จึงตรัสถามว่าเจ้ามีของดีอะไรจึงถูกแทงไม่เข้า พลทหารคนนั้นจึงทูลว่าเกล้ากระหม่อมมีเพียงลิงไม้แกะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว เสด็จเตี่ยจึงขอชม เมื่อเสด็จเตี่ยหยิบมาดูก็เอาไปวางข้างกาบเรือ และส่งพระแสงยิงไปที่ลิงนั้น เสียงดังสนั่นดังแชะ เสด็จเตี่ยจึงทรงพระสวนและกล่าวชมว่าอาจารย์ท่านนี้เก่งจริงขลังจริง ที่ว่าหลวงพ่อดิ่งออกของตั้งแต่หนุ่มๆเพราะท่านเกิดปีพ.ศ. 2420 ช่วงเวลาที่เสด็จเตี่ยลองของท่านน่าจะเกิดช่วง 2460 ถึง 2463 เพราะเสด็จเตี่ยเคยออกจากราชการและกลับมารับราชการใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2460 ประมาณอายุหลวงพ่อดิ่งตอนนั้นก็อยู่ประมาณ 40 ท่านคงจะต้องเริ่มทำของก่อนหน้านั้นหลายปี หลวงพ่อดิ่งนอกจากจะสร้างลิงมีชื่อเสียงแล้ว ท่านได้ออกเหรียญออกมา2รุ่น รุ่นแรกออกปี 2481 รุ่น 2 ออกปี 2492 รุ่นนี้จิ๊กโก๋ฝั่งธนเคยถูกทั้งระเบิดทั้งปืน หาระคายหนังสักนิดก็ไม่มี เรื่องเหนียวท่านไม่เป็นสองรองใครเลย สุดยอดเกจิแห่งเมืองแปดริ้ว ในยุคสงครามอินโดจีนอันลือลั่น คงไม่มีใครไม่เคยได้ยินชื่อนี้ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว จากประสบการณ์ต่างๆนานาที่เล่าขานกันต่อมาไม่รู้จบสิ้น ในด้านวัตถุมงคลของท่าน ที่แสดงปาฏิหาริย์มากมายเหลือขนาดนั้น ชาติภูมิท่านเป็นคนบางวัว บิดามารดาได้นำท่านไปฝากที่วัดบางวัว เพื่อเล่าเรียนหนังสือการอ่านเขียน พอโตขึ้นท่านก็ช่วยบิดามารดาทำนา มีความขยันอดทน ขันเมื่อถึงเวลาอายุ 20 ปี ก็ได้เข้าอุปสมบทณวัดบางวัว เมื่อวันที่ 10 เมษายน พ.ศ.
2440 หลวงพ่อได้จำพรรษาอยู่2 พรรษา จึงได้ย้ายไปศึกษาพระธรรมวินัยและบาลีที่วัดไตรมิตรวิทยาราม หรือวัดสามจีนกทม ได้อยู่ศึกษาเป็นเวลา1 พรรษา ระหว่างนั้นวัดบางวัวเจ้าอาวาสได้มรณภาพลง หมู่พระภิกษุและญาติโยมได้เห็นพ้องต้องกันว่าควรนิมนต์ท่านกลับมาเป็นเจ้าวาดวัดบางวัวเมื่อปีพ.ศ. 2443 จวบจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม ปี 2495 จึงมรณภาพลง รวมเวลาปกครอง 52 ปี หลวงพ่อกลับมาเป็นเจ้าวาดวัดบางวัว ท่านได้ปรับปรุงด้านการศึกษาเล่าเรียนให้แก่พระภิกษุสามเณรและเด็กเล็กเด็กโต ตลอดจนปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างในวัดต่างๆให้ดีขึ้น จนเป็นที่รักใคร่แก่ญาติโยมและพระในวัด ท่านมีความเป็นกฎระเบียบเข้มงวด ทำให้พระและสามเณรในวัดมีความน่าเลื่อมใสต่อผู้ที่พบเห็น ท่านไม่เคยยึดติดกับสิ่งของใดๆ ทั้งจตุปัจจัยและข้าวของที่ญาติโยมถวาย เวลาท่านรับกิจนิมนต์ ท่านจะคืนเจ้าภาพทุกครั้ง ไม่มีของมีค่าติดกายใดๆเลย มีช่วยเหลือญาติโยม แจกจ่ายยาแผนโบราณที่ท่านผสมทำไว้ให้กับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ใช้พลังจิตรักษาคนที่โดนของโดนคุณไสยมนต์ดำหรือด้านโหราจารย์ ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จ และท่านยังมีความสามารถในการเทศน์มหาชาติด้วยทำนองเสนาะได้ไพเราะมาก จนญาติโยมติดใจ บางคนฟังแล้วถึงกับร้องห่มร้องไห้ ท่านมีความสามารถคาดการณ์อนาคตล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ มีวาจาสิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านได้ศึกษาวิชาอาคม เวทมนต์ยาสมุนไพรจากหลวงพ่อดิษฐ์วัดบางสมัคร และคณาจารย์รุ่นเก่าๆอีกมากมาย จนมีความแตกฉานทางด้านวิชาอาคมเป็นอย่างมาก ประกอบกับท่านมีฌานสมาธิและญาณและพลังจิตอันแก่กล้า จึงทำให้ปลุกเสกวัตถุมงคลใดๆก็ขลังมาก ไม่เสื่อมคลายเลย เรื่องวัตถุมงคลของท่านนั้นได้สร้างมาแจกจ่ายหลายวาระครั้งละไม่มาก เพราะท่านจะสร้างด้วยความพิถีพิถัน และใช้เวลาการปลุกเสกนานๆ เพื่อให้เพียบพร้อมด้วยพระพุทธคุณในทุกๆด้าน อย่างเช่น เสื้อยันและผ้ายัน ลูกอม ยาดม ลูกอม เจ็ดพญาช้างสารและหนุมาน แต่ละอย่างทำขึ้นด้วยความยากลำบาก ทั้งในด้านการรวบรวมผงพุทธคุณต่างๆ ทำลูกอมขึ้นมาแต่ละครั้ง หรือหนุมานต้องหาฤกษ์ยาม คนต้องชำระตัวให้สะอาด นุ่งขาวห่มขาวนำสิ่งของไปพลีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นพุทธที่จะขุดให้ขุดด้านทิศตะวันออก ซึ่งไม่ให้ทับเน่า หรือเมื่อได้รากพุทธมาแล้วก็แกะหนุมานให้ได้ขนาดกำลังดี ประมาณหนึ่งองคุลีเป็นพื้นฐาน เสร็จแล้วหาฤกษ์ดีลงอักขระ เมื่อลงเสร็จก็หาฤกษ์ดีทำพิธีปลุกเสก ต้องหาอาวุธหลากหลายชนิดมากองรวมกันในอุโบสถ แล้วเอาหนังสือที่หลวงพ่อท่านได้ลงอักขระไว้มาปูทับอาวุธอีกที พอถึงฤกษ์ยามท่านก็จะขึ้นไปนั่งบนหนังสือ บริกรรมคาถาปลุกเสกตลอดคืนจนถึงรุ่งสาง วัตถุมงคลของท่านจึงมีพุทธคุณสูงมาก ป้องกันได้หมด ศาสตราวุธต่างๆ คุณไสยมนต์ดำ ยาสั่งสิ่งไม่ดีต่างๆ ที่จะเข้ามา และยังเป็นเมตตามหานิยม ไปไหนไม่มีอด เข้าหาผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูยิ่งนัก ถือได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาล ลูกอมเจ็ดพญาช้างสารของท่าน สร้างจากค่ายเจดีย์เจ็ดวัด ค่ายเสมาเจ็ดวัด